สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับทีเจโบลิ่ง
และทีเจเนครับก่อนอื่นนะครับต้องกล่าวคำว่า
ค่ะ
สวัสดีครับนางสาวไทย
สวัสดีค่ะแหม
ครับผมนะฮะ
อันนี้ก็ได้ข่าวพี่เลี้ยงนางสาวไทยนะคะ จากเด็กน้อยคนหนึ่งพิธีกรในช่องค่ะ ก็ถูกพี่พี่พี่อะไรดีจะบอกพี่สาวพี่ชาย
อ่าฮะ นี่ อ่าฮะ
พี่ชาย
เอาให้มันอยู่ทั้งคู่เลยก็ได้ลิง
พี่ชายผลักดันเข้าไปสู่เวทีนางงาม
อ่าฮะ
ต้องขอบคุณพี่เนจริง
ครับผมอ่ะแล้วก็ต้อนรับลิงเข้าสู่รายการ News Connect นะครับโบลิ่งเองนะครับนางสาวไทยของเราก็จะมาร่วมแจมในรายการแล้วก็มาพบเจอคุณผู้ชมเรื่อยๆแน่นอนนะครับ
ๆค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ครับผมนะฮะวันนี้เจอกับเราสองคนนะครับกับ at News Connect ครับ Connect ทุก News ในโลกออนไลน์ครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็สามารถติดตามข่าวสารได้นะคะ โดยคลิกไปที่ news dot truelife dot com ค่ะ หรือว่าจะติดตามผ่านทาง True Life ที วี True Vision หกสิบเจ็ด ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรืออีกหนึ่งช่องทางค่ะ ผ่านทาง Package Knowledge ช่อง สามสิบสาม ค่ะ
และใครที่มีสมาร์ทโฟนนะครับไม่ว่าจะเป็น Android iPhone หรือว่า iPad นะครับสามารถที่จะชมผ่านแอปพลิเคชัน เอช ที วี ได้แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใครอยากพูดคุยนะ เข้าไปแชทกับเราได้เลย ทิ้งข้อความไว้ผ่านทาง Facebook ค่ะ True Life ที วี นะคะ หรือว่าทาง at new True Life ที วี ค่ะ
และช่องทางทาง Twitter นะครับใครเล่นก็อย่าลืมนะครับ at TrueLifeTV นะครับหรือว่าจะไปที่ at news underscore tltv นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมติดต่อเข้ามาเยอะๆพูดคุยกันได้เลยค่ะ
อือหือ ใช่ครับเข้าสู่ช่วงแรกของเรานะครับกับช่วง Times Line นั่นเองครับวันนี้มีข่าวที่น่าสนใจโบลิ่งแต่ว่าช่วงเวลาที่ปีเก่าผ่านไปปฏิทินโบลิ่ง
ค่ะ
ปฏิทินโบลิ่งเป็นคนที่ใช้ปฏิทินไหม
ใช้ค่ะ ชอบใช้มาก
อ๋อฮะ
คือแบบบางทีเวลาเรามีงานมีอะไรอย่างเงี้ยจดแล้วตั้งโต๊ะไว้เนี่ยเห็นชัดที่สุด
อือหือ ใช่ไหมแล้วแต่ละปีพอผ่านไปอันเก่าๆหลายคนก็เอาไปทิ้งนะครับแล้วก็ซื้ออันใหม่แต่ว่าวันนี้ครับเรามีกิจกรรมที่น่าสนใจเพราะว่ากระดาษของปฏิทินนี้นะครับสามารถที่จะไปทำนะฮะในส่วนของปฏิทินตั้งโต๊ะทำบัตรคำอักษรเบลให้คนตาบอดได้นะครับดังนั้นใครสนใจอย่าลืมนะครับโครงการนี้นะครับเป็นโครงการดีๆมากๆเลยนั่นเองนะครับที่เราสามารถเอาปฏิทินเก่าของเราคุณผู้ชมนะครับไปบริจาคให้นะครับผมนะฮะในส่วนของมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับซึ่งเขาก็จะมาเป็นทำให้เป็นหนังสืออในส่วนของเขาเรียกว่าเป็นกระดาษอักษรเบล
ใช่ค่ะ อืมใช่แล้วค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ คือต้องบอกว่าปฏิทินเหล่านี้นะคะ คือบางทีมันหมดประโยชน์กับเราแล้วเราอาจจะคิดว่าไม่มีประโยชน์ทิ้งเลยแต่ความจริงแล้วนำไปบริจาคเนี่ยเกิดประโยชน์กับเด็กน้องๆตาบอดมาก
อือหือ อืม ใช่ครับ
ที่สำคัญค่ะ การบริจาคขออย่างเดียวขอให้ไปในสภาพปฏิทินตั้งโต๊ะนะคะอย่าขูด
อือหือ อ่าฮะ
คือขูดขีดได้ แต่อย่าแกะลวดออกกระดาษฉีกอย่างเงี้ยไม่ได้แล้ว
อ่าฮะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นขอให้ไปเป็นเล่ม เดี๋ยวที่เหลือเขาจัดการเองนะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
มีประโยชน์แน่นอน
ครับผมนะครับเน้นว่าเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะนะคุณผู้ชมปฏิทินแขวนที่เป็นกระดาษบางๆอันนั้นไม่สามารถทำได้นะครับซึ่งโดยเฉพาะที่โรงเรียนสอนคนตาบอดนี่เขาบอกสำคัญมากแต่นั้นใครสนใจอย่าลืมนะครับสามารถร่วมบริจาคได้นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมนะฮะไปจนถึงยี่สิบหกมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เวลาเขาบอก สิบเจ็ดนาฬิกาด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ
บริจาคได้ที่มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับผมนะฮะ
มีที่อยู่ให้ด้วยนะคะวันนี้สี่สองศูนย์
ครับผม
ถนนราชวิถี แขวงทุ่งพญาไท เขตราชเทวี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ หรือว่าขึ้นอยู่ตามด้านล่างนี้ค่ะเบอร์โทรศัพท์ก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมนะฮะดังนั้นใครอย่าลืมนะครับ ใครที่มีปฏิทินตั้งโต๊ะนะครับ สามารถที่จะส่งเป็นไปรษณีย์ไปก็ได้ แต่ถ้าสะดวกใกล้หน่อยก็เอาไปบริจาคได้เลยนะครับผมนะฮะเพื่อน้องๆโรงเรียนคนตาบอดนะครับ
ค่ะ
เขาจะได้มีกระดาษอักษรเบรลใช้กันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ พูดถึงช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ ข่าวคราวของเราในวันนี้เลยเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแบ่งปันข่าวแรกแบ่งปันไปแล้วช่วยน้องๆคนตาบอด
อือหือ อืม
ข่าวสองยังอยู่ที่การช่วยเหลือเด็กค่ะ
เหมือนกัน
เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกหนึ่งลมหายใจของคุณนะคะ
อือหือ
มีเด็กหนึ่งคนที่ต้องสิ้นลมหายใจ
โอ้โห นะครับ
น่าสนใจฟังแล้วน่าสลดค่ะ
พูดง่ายๆว่าแบบนี้ลิงครับ ในหลากหลายประเทศหรือว่าในหลากหลายพื้นที่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีความสุขความเฉลิมฉลองกันนะครับ แต่ว่าในอีกพื้นที่หนึ่งของโลกเนี่ยนะครับ ก็จะมียังมีเด็กๆที่
ใช่
แม้แต่อาหารก็ไม่มีให้ทาน
ถูกต้องค่ะเขาบอกว่าแม้แต่น้ำก็ไม่มีอาหารก็ขาดแคลนแค่น้ำเปล่าสะอาดๆที่เราหากินกันได้ง่ายๆเนี่ยน้องๆก็หาดื่มยากแล้ว
อือหือ อือหือ
เพราะฉะนั้นมีตัวเลขออกมาค่ะ
อือหือ
เขาบอกว่ามีเด็กที่ต้องเสียชีวิตจากการขาดแคลนสิ่งเหล่านี้เนี่ย
อือหือ
ทุกๆสามวินาที
โอ้โห ถ้าเด็กเหล่านั้นนะครับเป็นลูกหลานของคุณนะฮะ และเขาต้องการต้องหายไปจากชีวิตของคุณทีละคนทีละคน
ค่ะ
นี่คือคำถามที่เมื่อคุณรู้สึกได้หลังจากโฆษณาชิ้นนี้ นี่คือโฆษณาที่คุณเห็นอยู่นะครับ ชื่อว่า The International Children's Fund นะครับ
ค่ะ
องค์การช่วยเหลือเด็กครับ เมื่อเด็กกลุ่มหนึ่งร้องเพลงประสานเสียงบนเวที ด้วยเพลง Mad World นะครับ ท่ามกลางสายตาที่ชื่นชมของบรรดาผู้ปกครองนะครับ ที่มาดูความสามารถของลูกหลานนะครับ แต่กลับต้องประหลาดใจเมื่อเด็กๆนะครับ เริ่มลงไปจากเวทีทีละคน ทีละคน จนเหลือเพียงแค่หนึ่งคนนะครับ เพื่อที่จะบอกกับผู้ใหญ่ทุกๆคนว่าทุกๆสามวินาทีครับ
ค่ะ
จะมีเด็กเสียชีวิตทั่วโลก แต่การบริจาคของคุณช่วยหยุดสถิตินี้ได้นะครับ สามารถที่จะร่วมกันบริจาคได้นะครับที่ international children fund dot com นะครับนับเป็นสถิติที่ชวนอึ้งเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
เรียกได้ว่าทุกหนึ่งลมหายใจของเรากลับมีเด็กหนึ่งคนที่ต้องเสียลมหายใจไปด้วยสาเหตุมากมายครับ
ใช่ค่ะ
ปัจจัยหลักอย่างที่บอกครับ คือการขาดแคลนอาหาร น้ำดื่มที่ไม่สะอาด ขาดสุขอนามัย และขาดการป้องกันโรคครับ
ใช่แล้วค่ะ จริงๆแล้วโฆษณาแบบนี้ออกมาเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ คือโบลิ่งชอบมากรู้สึกว่าโฆษณาสมัยนี้มีเรื่องของการ
อือหือ
ต้องบอกโฆษณาที่เป็นการชวนเชื่อเป็นอะไรซะเยอะ
อือหือ
แต่ว่าโฆษณาดีๆเพื่อสังคมออกมารณรงค์แบบนี้เนี่ยโอ้โหน่าสนับสนุนมากๆแล้วตัวนี้เนี่ยออกไปแล้วเนี่ยสร้างความประทับใจให้กับคนดูมากเลยคือ Impact ขนาดเราได้ดูครั้งเดียวยังรู้สึกเลยว่า
ครับ อือหือ ถูกต้อง ถูกต้อง อ่าฮะ อือหือ
ไม่น่าเชื่อว่าเป็นสถิติที่เกิดขึ้นจริงบนบนโลกใบนี้ได้ทุกๆสามวินาทีนะคะ
นั่นสิ อ่าฮะ เป็นโฆษณาหรือว่าเป็นการแสดงที่จุดนะครับกระแสแล้วก็จุดปลุกจิตใจของเราขึ้นมานะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ว่าการสูญเสียเหล่านี้เนี่ยมีเกิดขึ้นจริงนั่นเองนะครับดังนั้นปีใหม่นี้นะครับนอกจากจะส่งความสุขกันแล้วอย่าลืมนะครับ
ใช่ค่ะ
ส่งของขวัญนะครับ
ใช่ถูกต้องค่ะ
ชิ้นใหญ่เหลือเกินโบลิ่งอาจจะหลายคนคิดว่าเอ๊ะช่วงเวลาความสุขเรามีเยอะแล้วเอาความสุขนี้แบ่งปันบ้างย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับที่
ค่ะ
international children fund dot com ครับ
ใช่แล้วแต่จริงๆแล้วคือโบลิ่งอยากอันนี้อยากแชร์ส่วนตัวนะ คือใครที่อยากจะร่วมบริจาคที่นี่ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน
อือหือ
แต่ความจริงแล้วเนี่ย
อือหือ
เด็กทั่วโลกยังมีอีกเยอะที่ขาดแล้วก็ยังต้องการอยู่เพราะฉะนั้นเริ่มจากคนใกล้ๆตัวเริ่มมองจากคนรอบข้างหรือว่ามูลนิธิในไทยก็ได้มีเยอะแยะมากมายแบ่งปันคนที่เราแบ่งได้ตามกำลังที่เหมาะสมก่อนรับรองว่า
อือฮึ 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 อืม อือฮึ
เป็นสิ่งที่ดีๆในสังคมแน่ค่ะ
ใช่ครับได้ข่าวนางสาวไทยเองก็ไปมาทั่วประเทศไทยเลย
ค่ะ
ขนาดชายแดนใต้ก็ไปมาแล้ว
ไม่ต้องย้ำเยอะก็ได้ค่ะพี่เนค่ะ <laughs> โอเคค่ะ
<laughs> เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะมีการเก็บรวบรวมสถิตินะครับสิบอย่างเป็นเขาบอกของแปลกที่วางจำหน่ายใน eBay จะมีอะไรกันบ้างช่วงหน้าครับ
ค่ะ